สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็มานำเสนอ EP พิเศษ ซึ่งเป็นการคำนวณของอาจารย์ยอดธง ยอดปรมาจารย์ แชมป์ 11 สมัยนะครับ ในอดีต เป็นผลงานของ หวยลาว นะหวยลาว ฉบับที่แล้วลงวันที่ผิดเป็น ที่ 1 มกราคมความจริง วันศุกร์ตรงกับวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ หวังว่าท่านแฟนๆคงเข้าใจตรงกันนะ ผลงานที่ผ่านมาผมจะตรวจดูการบ้านว่า มันเป็นอย่างไรกันบ้าง ผลที่ออกมาก็คือ ออกนะฮะ200 007นะ เลขอัพคือเลขข้างบน ก็คือ007นะ มี5ลูกนะ5ลูกมี6 7 9 0 3นะมันเบิ้ลมันมี7กับ0นะ3ตัว3ตัวมี370ยังไม่เข้า2ตัว69 60 69 63 70 79 73 70นะออกตัวกลับ ถือว่าใช้ได้5ลูก ก็มา3ลูกเบิ้ลไป1ลูกนะฮะ ต่อไปก็ มาดูอัพก็คือดาวคือเลขข้างล่าง ตามเป้าหมายนี่นะครับ2007ออก20 0กับ1เข้า ตัวหนึ่ง เลข2ไม่มีได้10นะก็เข้าแค่ตัวเดียวก็เฝ้าติดตามไว้ นะตัวยืนก็คือ0กับ1ถ้าท่านจะรูดตามภาษาหวยลาว โดยทั่วไปเพจอื่นต่างๆก็รูดได้เลย นะ ก็ผลงานก็มีอยู่เท่านี้ก็ถือ ก็พอใช้ได้ อันนี้มาว่ากันถึง ในงวดถัดไปที่จะออก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ก็ต้องทำคลิปใหม่ให้ถูกต้องเพราะว่าหวยลาว มันเลื่อนการออกมาเป็นวันที่5นะ ที่5มกราตรงกับวันพุธ ที่5มกรา ที่ลงไปเนี่ย ครั้งก่อนก็เป็นตัวเลขเดิมนะแต่ทวนมาใหม่ ก็มาดูเลขท้าย3ตัว ออกวันพุธวันที่5มกราคม2565นะครับตรงกับวันพุธ มีเลข เด่นฮะ2 3 8 1 0 5 ตัวนี้ต้องติดสักตัวหนึ่ง จะขาดไม่ได้เลยนะฮะเท่าที่ตรวจสอบมา แต่5ตัวจะมา2ตัวหรือ3ตัว อันนี้เราจับคู่ไปให้แล้วก็คือชุดเด่น3ตัว คือ730 830 831 930 932 931นะฮะส่วน2ตัว30ชุด30 31 38 20 21 28ถ้าหาก จับชุดแล้วท่านอาจจะไม่ชอบก็จับเอาเองก็ได้นะ ในจำนวน5ลูกนี้จับ2ตัว3ตัวนะครับ ส่วนท่านที่ขอมาให้เลข4ตัวครับอาจารย์ท่านบอกว่า มันยากเกินไป นะเอา3ตัวให้ได้ซะก่อนอย่าไป เพ้อฝันถึงเลข4ตัวซึ่งมันถูกยาก ซึ่งมีเพจอื่นๆเขาลงกันก็จริงอย่างลงก็ได้แค่โชว์แต่เข้าเป้านั้นยากมาก ตัวอย่างสถิติที่ออกไปก็ดูตามภาพนะครับออกเมื่อวันศุกร์31 ธันวา ออก2007ผลออกก็คือเป้าหมายก็คือ007ที่ออกมานะครับ ขอให้เข้าใจตรงกัน ต่อไปก็ เป็นเลขท้าย2ตัว นะ2ตัว2ตัวหน้า เพิ่งออกวันพุธที่5 มกราคม 2565นะครับ เลขเด่นก็คือ7 8 4 9 0จับชุดไว้ก็คือ4 7 9 7 0 7 5 7ชุดเลข8ก็คือ4 8 9 8 0 8 0 3ผลออกเมื่องวดวันศุกร์ธันวาคม ออก200เป้าหมายคือ20นะที่ออกคราวที่แล้ว ขอเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่า อันนี้ ได้ทำอย่างถูกต้องและแก้ไขมาแล้วเพราะคลิปที่ผ่านมา ลงเมื่อ 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมา กำหนดวันผิดเพราะว่าผมไม่ได้ ดูผลการออกสด และไม่ได้ดูข่าว แต่แก้ไขแล้วว่าเป็นที่ถูกต้องแล้วคือออกวันพุธที่ 5 มกราคม 2565 ต่อจาก งวดวันที่ 31 ธันวาที่ผ่านมาครับผม ต่อไปนี้ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้ที่พออกพอใจ ก็กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เฉพาะกดติดตามด้วยเพื่อไม่พลาดโอกาสในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้สนับสนุน ให้มีการ พนัน ใดๆทั้งสิ้นเป็นข้อมูลเพื่อความบันเทิงและก็ให้กับพี่น้องของไทยที่อยู่สปป.ลาวเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากเพื่อให้ได้รางวัลโปรดเข้าใจตามนี้ครับ เพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจตามนี้ได้เลย ต่อไปนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้โปรดติดตามในคลิปต่อๆไปโดยเฉพาะกดติดตามให้ด้วย เพราะว่าจะเอาไม่ให้พลาดโอกาส ในทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอไว้แค่นี้สวัสดีครับผม